ครูอาจจะมาประตูหน้าหรือประตูหลัง อะไร มาแล้ว เฮ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอาหนมมาฝากอีกแล้ว
ฝาก
กล้องเอามา
คุณก้องเอแคลร์มาฝาก
สวัสดีค่ะ
คุณแม็กไม่อยากกินมัฟฟินใช่ไหม
อร่อยใช่
อะไรนะอะไรนะ
กินทุกอย่างบอกไม่เคยกินเลย
มีติมด้วย
เฮ้ย
เอาไว้ก่อน
เอาวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน
เยอะเยอะเยอะอุปกรณ์ในการทำไอติม
พี่แม็กซ้อมมั้งไหมเนี่ยร้องเนี่ยสวัสดีลูก
อะไรอะเมื่อวานใครเนี่ย
ซ้อมกันแข็งแรง
วิ่งป่าราบเลย
เวอร์ซื้อมาอร่อยมาก
มาเร็ว เฮ้ย
กินให้มันอ้วนนะ
เฮ้ยไม่เคยมีใครหลอกผีกันอะไรยังไง
นี่แพร
อร่อยมากนะ
แพรเดิน
ไม่มี
แพรเดินนำหน้าเลย ไม่มีการกลัว
เมื่อวานนี้เราเห็นคนกลัวผี
เป็นเพื่อนไปเข้าห้องน้ำฉี่แล้ว
น่าเกลียด
อะไรอะ
ไอ้นี่
แล้วจะบอกว่าตอนนี้5คนที่อยู่เนี่ยแพลแมนที่สุดแล้ว อีสองคนนี้ไม่ไหวที่สุด
ใช่ไหมครู
ไอ้มาริว คือทุกคนต้องอยู่หลัง
นี่ก็เหมือนกัน ตอนแรกก็ไม่กลัว
แล้วไง
เห็นหน้ามาเร็วเลยกลัวไง
จริงนะจริง
เด็กๆแล้วกลัว
ใช่ก็มาเร็ว
ก็เลยไม่
อันนี้ไม่รู้เรื่องนี้อยู่ห้องน้ำ
มาเร็วแบบ คือยืนอยู่อย่างนี้
มันตกมาเองแล้วจบกันอ่ะจริง
ชี้เหมือนกันนะ คืออะไรคะ ถามว่าเข้าน้ำอะไรครับนึกนานมาก นึกนานมาก
ไป
เราไปสัมภาษณ์
สี่อันมัดรวมกัน
เท่าไหร่นะ
ไม่กล้วยครับกล้วย
สี่อันมัดรวมกันดูมัน
กล้วยอ่ะ ก็สี่อันมัดรวมกัน
มา
เดี๋ยวเขาประกาศเสียงตาม
แยกก่อน
ล้อเราลง
คุณโรดไม่มา
แยกย้าย
คุณโรดไม่เคยมาวันพุธหรอก
เอแคร์น่ากิน
พี่นี้ตกลงพี่นี้จะยังไง
อะไรครับ
เขาขอ
วันพุธเขาดูเธออยู่ที่บ้านไง
เล่นกีตาร์เหรอ
ใช่